เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX LEGEND 150 ปี 2019 นะฮะ คันนี้เท่ๆเลยนะครับผมชุดสีเดิมนะครับจากโรงงานนะ เป็นตัวถังสีนี้เลย สีดำด้านตัดเทานะครับ เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานเช่นกันขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ระบบคาบูนะเจ้าคันนี้นะ ท่อได้เป็นท่อเดิมนะครับผมมีแฮนด์แต่งมาให้แล้วนะ ใส่โม่งมาให้ด้วยนะครับผมรถสวยนะครับเท่ๆเลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะครับลูกค้านะรถอาจจะมีร่องรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมนะโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะครับผมดอกยางหลังแน่น ๆ เลย แล้วเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะฮะ คันนี้นะครับเลขไมล์นะอยู่ที่ 11,000 โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อเลย สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมเครื่องแน่น ๆ เลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมท่อไม่ได้ดังมากนะ เจ้าคันนี้นะครับผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ 24,500 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย